อ๋อตัวนี้ครับก็จะมีหลายอย่าง ครับปฏิรนานะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีอย.หรือไม่นะครับและมีการขอจดทะเบียนหรือไม่ แล้วสรรพคุณเนี่ย มันเป็นจริงหรือไม่นะครับก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวให้ดูทีละหน้านะครับเดี๋ยวช่วยจับตัวนั้นเลยนะครับ ตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า สามารถกินแล้วเห็นผลภายใน5 วัน 10 วันจริงหรือเปล่าทำไมน้องก็สวยมาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาทานดูบ้างนะครับเซรั่มของนารามาใช้ดูนะครับว่า ใช้แล้วจะวิ่งแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเคแล้วหน้าต่อไปนะครับ
ไม่ใช่ อันนี้เขายังมีการหมิ่นสถาบันอยู่เหมือนเดิม
โอเค ตัวหมิ่นตัวนี้ไม่ให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวใครอยากได้ก็มาเอานะครับตัวนี้ประกอบด้วยคอลลาเจน ไดเปปไทด์มากกว่า3ชนิดมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงก็อยากให้น้องนารามาตอบ